สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียน นะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวครับนะ ค่อนข้างหนาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นการ แพร่เชื้อนะครับนะเชื้อไวรัสโคโรนากำลังระบาด ดังนั้นก็อยู่บ้าน นะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ สวมหน้ากากอนามัยนะครับ เดี๋ยวเราคงจะได้มาเรียนรู้กันที่โรงเรียนชุมชนธรรมิปัตวิทยาคารนะครับ หากเราช่วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มาเรียนออนไลน์ไปก่อนนะครับ นะจากที่ ไม่ได้เจอกันหลายสัปดาห์นะครับ มาวันนี้ก็มาทักทายนักเรียนนะชั้นป สาม ที่น่ารักทุกๆคนเลย นะครับ ในรายวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของคุณครูชาญชัย คงชนะนะครับ นะ ใน การเรียนในบทนี้นะครับนะส่วนใหญ่นะครับ นะจะเน้นในการปฏิบัตินะดังนั้นรบกวนผู้ปกครองนะครับ ช่วยดูแลนิดนึงนะครับนะให้ปฏิบัติตามทฤษฎีนะครับที่คุณครูได้สอนไป นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ feedback กลับมานิดนึงนะครับ ตอบกลับว่านักเรียนสามารถทำปฏิบัติตามได้หรือเปล่านะครับ นะมาดูเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ วันนี้ครับการสอนของโคไดนะครับ มาดูทฤษฎีนิดหนึ่งครับ ทฤษฎีการสอนของโคไดก็บอกว่าหลักการสอนของโคไดเนี่ยจะจัดลำดับเนื้อหานะครับนะและเน้นกิจกรรม นะครับ ดังนั้น โคไดวันนี้เราจะเรียนเรื่องทฤษฎีของโคไดก็คือการจัดลำดับเนื้อหาและกิจกรรมให้สอดคล้องกับการพัฒนาการของเด็ก ซึ่งเด็กนะครับจะชอบอะไรครับ ผู้ปกครอง นักเรียนครับ เป็นไงฮะ เด็กจะชอบเล่นมากกว่า ดังนั้นการจัดการเรียนแบบง่ายๆ ผสมกับการเล่นของนักเรียนเนี่ยอาจจะทำให้นักเรียนมีพัฒนาการที่เร็วขึ้นนะครับ นักเรียนที่ เข้าใจยิ่งขึ้น ดังนั้นครูก็จะเริ่มจากขั้นตอนง่ายๆในวันนี้นะครับ ซึ่งในวิชาลดเวลาเรียนนะครับ ก็จะเริ่ม ในส่วนของการร้องเพลง ซึ่งทุกวันนี้ใครๆก็ร้องได้นะครับ ร้องเพลงนะเด็กป หนึ่ง ป สอง ป สาม นะครับ ร้องได้หมดนะครับ มาโรงเรียนก็ให้ร้องเพลงนะครับ ทุกเช้าก็จะร้องเพลงชาติไทยนะครับ เราก็จะร้องร่วมกัน นะนั่นเป็นพื้นฐานนะครับที่นักเรียนจะพัฒนา ต่อต่อยอดขึ้นไป ซึ่งการร้องผิดร้องถูกนะมันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะถูกต้องทำนองถูกต้องเพลงในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ในบริบทของการเรียนแบบง่ายๆก่อนก็คือร้องทำตามนะครับ นะก็จะทำให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นะเขาบอกให้เรียนรู้จากง่าย นะครับเรียนรู้จากง่าย ไปหายากนั่นเอง ครับดังนั้นเรามาเริ่มต้นสิ่งง่ายๆก่อนในการ เรียนวิชาลดเวลาเรียนในส่วนของดนตรีของคุณครูในวันนี้ นะครับ โดยใช้อะไรครับวันนี้จะใช้ สัญลักษณ์มือนี่เองนะครับสัญลักษณ์มือทำอย่างไรนะครับ ทำอย่างไรนะครับพร้อมกับออกเสียง นะครับซึ่งผู้ปกครองช่วยดูแลนิดนึงนะครับนะ อ่ะมาดูเลยครับ สัญลักษณ์เสียงที่ครูจะให้นักเรียนออกเสียงก็คือการไล่บันไดเสียงนั่นเองนะครับ นักเรียนบางคนอาจจะไล่บันไดเสียงได้ถูกต้องเลย โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ อาจจะไล่ได้ถูกแต่นะครับระดับเสียงของแต่ละขั้นบันไดขั้นของเสียงเนี่ยมัน ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับนะบางคนระดับเสียงเท่ากันหมดเลยนะ ตัวโน้ตแปดตัวโน้ตอย่างเงี้ยเจ็ดตัวโน้ตเท่ากันหมดเลยโดเรเรเรมีซาซอนลาอย่างเงี้ย มันมันไม่ใช่ครับดังนั้นระดับเสียงมันจะต้อง เป็น octave ขึ้นไป นะเป็นขั้นบันไดนั่นเองนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาเอาอุปกรณ์นิดหนึ่งขออนุญาตเอาอุปกรณ์นิดหนึ่งครับ ครับ มาต่อนิดหนึ่งครับ อ่า ถึงไหนแล้วนะครับเมื่อกี้การสอนไล่ระดับเสียงนะครับคุณครูจะสอนให้เรียนไล่ระดับเสียงตามบันไดเสียงนะครับ นะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ อ่า นี่คือเสียงที่มันต้อง สูงขึ้นตามขั้นบันไดเป็นขั้นบันได นะครับบางคนออกเสียงอย่างนี้ โดเรมีฟามันออกเสียงที่เดิมนะครับไม่ได้นะครับเปลี่ยนเฉพาะคำพูดไม่ถูกนะครับดังนั้นระดับเสียงต้องขึ้นไปตามลำดับนะครับเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับอีกครั้งหนึ่งครับโด โดเรมีฟาซอลลาทีโด ครับ นะ ต่อไปนะครับ เพื่อให้ความสนุกสนานและก็ถูกต้องตามระดับเสียงมากขึ้นนะครับครูจะมาดู นี่เราใช้สองมือของเราเนี่ย มาเรียนรู้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์มือนะครับคืออะไรครับ คือเสียง โดนั่นเองนะครับนะภาษาอังกฤษ N ตัว C นะครับสัญลักษณ์โน้ตจะอยู่ตรงขีดเส้นหนึ่งนี้ ครับ ตัวโดนะครับให้นักเรียนทำมือ ครับพร้อมออกเสียงนะครับทั้งสองมือเลยนะครับไม่ใช่มือเดียวนะผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะครับ สองมือครับโด โดเป็นอย่างนี้ครับ โด นะ โดนะครับเสียงนี้ครับ โด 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 นะครับ ครูทำสี่ครั้งนะพร้อมกันสี่รอบสี่รอบ โด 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 ให้นักเรียนทำสองมืออย่างนี้พร้อมออกเสียงโด โด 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 นะครับและจำไว้ด้วย ผ่านไปแล้วหนึ่งเสียงครับนะคือเสียงโด นะครับ ได้หรือยังครับ มาทำพร้อมกันอีกรอบหนึ่งครับ สองมือนะครับนักเรียนต้องสองมือนะครับคุณครูเอาอีกมือหนึ่งไปกดคีย์บอร์ดนะครับ โด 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 นะครับเสร็จ เสร็จแล้วครับหนึ่งเสียงต่อไปเสียงที่สอง ง่ายๆครับจำไว้นะนี่คือเสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับเสียงโด นะครับโด โดนะครับโด ต่อไปไล่บันไดเสียงขึ้นมาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ อืมเป็นเสียงนี้ ทำมือไงครับ เล เลเหมือนบ้านเลยนะครับทำเหมือนบ้านสองมือนะครับทำเหมือนบ้านนะครับออกเสียงว่าเล ออกเสียงว่าเร อีกครั้งหนึ่งนะครับกดออกจะได้ถูกต้อง เล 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 สองมือนี้นะครับเป็นการสอนจากขั้นง่ายนะครับเริ่มจาก ง่ายๆสัญลักษณ์มือนั่นเองนะครับอันนี้คือเสียงอะไรครับ เป็นบ้านคือเสียงเรนะครับเสียงเร อีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันนะครับ เร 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 เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยนะครับผู้ปกครองช่วยดูติดตามนิดนึงนะครับ ได้สองเสียงแล้วตอนนี้นะครับได้สองเสียงแล้วลองฝึกกันดูนะครับต่อไปเสียงที่สามครับ เสียงที่สาม เสียงอะไรครับ เสียงนี้ครับ ขึ้นมาหนึ่งเสียงครับ เสียงเริ่มสูงขึ้นนะครับ เสียงมีนะครับเป็นสัญลักษณ์ นี่นะครับเสียงมี สัญลักษณ์ตัวภาษาอังกฤษก็คือตัว E นะครับ นะในบันไดทัดในบรรทัดห้าเส้นนักเรียนเรียนมาแล้วนะอยู่ในช่องนี้ครับตัวโน้ตอยู่ช่องนี้นะครับ มี ตรงๆครับสองมือ สวยๆนะ มีออกเสียงมี มี มีครับ ขนานกับขนานกับพื้นนะครับฝ่ามือนักเรียนเนี่ยสองข้างขนานกับพื้นมี มี มี นะมาออกเสียงกันครับ อี มี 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 เสียงมีนะครับเสียงมีครั้งหนึ่งนะครับ นะยกมือขึ้นมาตั้งระหว่างอกนะครับมี มี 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 พยายามออกเสียงให้ตรงกับ คีย์บอร์ดนะครับตรงกับเปียโนนะครับนะ มีนะครับเสียงมี อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันสี่รอบนะ มี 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 ตอนนี้ได้กี่เสียงแล้วครับ ได้ สามเสียงนะครับได้โดได้เรได้มี ครับ อีกเสียงหนึ่งครับมาพร้อมกัน ต่อไปเสียงที่สี่ครับนักเรียนครับเสียงที่สี่นะโดได้โดเรมีแล้วเสียงที่สี่นะครับเสียงที่สี่เสียงเสียงฟานะครับ คือเสียงนี้นะครับ เสียงฟา นะครับใช้สัญลักษณ์ for ตัว F นะครับ for fun นั่น for fun สระอานะครับ สัญลักษณ์มือเอานิ้วโป้งชี้ไปข้างหลังข้างล่าง ครับนี่กำมืออย่างเงี้ย ครับเหมือนทำเยี่ยมนะครับเหมือนเยี่ยมเลยนะครับแต่เอานิ้วโป้งคว่ำไปข้างล่าง นะครับเหมือนเยี่ยมเนี่ยแต่เอานิ้วโป้งลงนะครับ ฟาฟาออกเสียงฟาครับ ฟา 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 นะครับอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนะครับแล้วเรียนทำสองมือเลยนะครับทำสองมือนะ ทำให้สวยงามนะครับมือมือตัวเองด้วยดูครูนะครับ ฟา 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 อีกครั้งหนึ่งครับสี่รอบพร้อมกันครับฟา ฟา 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 น่าขออภัยนะกดผิดเมื่อกี้ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเสียงที่สี่แล้วไปเสียงที่ห้า เสียงที่ห้าให้นักเรียน อย่างนี้เหรอไม่ใช่เสียงที่ห้าคือเสียงเสียงซอนนะครับ อ่าซอน ซอน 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 ทำมือแบบนี้ อย่างนี้ได้ไหมทำไม่ได้ ไม่ได้นี่ ฝ่ามืออย่างนี้เอาปลายนิ้วมาชนกัน นะครับเอาปลายไม่ต้องชนกันก็ได้นะครับอยู่ให้สวยงามกันแล้วกันเสียงฟานะครับทำสัญลักษณ์นี้นะครับนี่คือมือนักเรียนนะครับ เอา นับฝ่ามืออยู่ด้านในนะครับเรียงให้ตรงฟา ซอนต่อไปซอนนะครับเสียงนี้สัญลักษณ์นี้คือเสียงซอนตัวนี้นะครับพร้อมกันนะ พร้อมกับทำมือด้วยนะครับซอน ซอน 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 อีกครั้งหนึ่งครับ ซอน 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 นี่ไงครับ ครับซอนอ่ะซอน โดได้นะนะได้แล้วนะครับหนึ่งคือโดสองคือเร สามคือมีสี่คือฟาห้าคือซอนห้าแล้วนะครับห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราทบทวนกันนะครับ ห้าแล้วต่อไปเสียงที่หก เสียงที่หกคือเสียงลาใช้สัญลักษณ์ภาษาอังกฤษคือตัว A นะครับทำมือ อย่างนี้ ครับเนี่ย ทำมือโค้งๆอย่างนี้นะครับแต่คว่ำลง ครับคว่ำลงนี้ อย่างนี้นะครับ คว่ำลงนะครับข้างในเป็นอย่างนี้นะครับมือเป็นอย่างนี้นะครับแต่เราคว่ำลง หักข้อมือลง เสียงลาลาตัวไหนนอ อืมลาลา ออกเสียงให้ตรงนะครับลาลา ลา นี่ ครับ โค้งมืออย่างนี้นะครับ ลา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  พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม ลา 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 ทำครั้งละสี่รอบนะครับเสียงลานะครับต่อไปเสียงที่เจ็ด สัญลักษณ์คือ B นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยเรียก T นะครับใช้ กำมือไว้นะครับกำมือ ปล่อยนิ้วชี้มาปล่อยนิ้วชี้มา T เนี่ยนะครับเหมือนบ้านแต่ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับเหมือนโดแต่ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับ T นะครับ T นะครับชี้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับสองมือมาชนกันนะครับอย่างนี้ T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  นะครับครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกัน สองมือเลยสองมือเลยนะครับสองมือเลยนะครับ กำอย่างนี้นะครับกำหมดเลยปล่อยนิ้วชี้นะครับชี้ขึ้นมาบนเป็นทีนะครับที เอาขออภัยครับที ที ที ทีอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนะครับสามสี่รอบนะครับ ที เอาใหม่นะฮะที ที ที น่าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปสุดท้ายเป็นสัญลักษณ์อะไรครับทีแล้ววนมาที่ วนมาที่อะไร ก็โดเหมือนเดิมนะครับโดเหมือนเดิมนะครับเพราะมีทั้งหมดเจ็ดเสียงนะครับเสียงที่แปดก็คือเสียงนี้ อันเดิม octave เดิมนะครับวนมา octave เดิมนะครับ อ่ะมาเรียนพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากเสียงที่หนึ่ง โด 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 หาเสียงกัน โด นะครับโด อ่าโด โด เร มี มีนะครับฟา ซอน ลาทีโด ครั้งหนึ่งนะครับ โด เร มีครับ ฟาซอน ลาทีโด นะครับเดี๋ยวมากดเสียงดูนะครับไปพร้อมๆกันนะ เอามือเดียวนักเรียนต้องสองมือนะครับครูจะใช้มือหนึ่งอีกมือหนึ่งครูจะกดเสียงให้นะครับจะได้ตรงเสียงนะครับ โด สี่ครั้งนะโด โด โด ต่อไป เร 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 ตรงๆนะครับ มี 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 นิ้วโป้งลงนะครับฟา ฟา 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 แบมือเข้าเองซอนโซ ซอนซอน นะครับ ลา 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 นิ้วชี้ขึ้นไปที ที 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 นะครับ เสร็จนะครับ นะต่อไปเรามาฝึกกับจังหวะนิดนึงนะครับ อย่างละสี่รอบนะครับผม โด ขออภัยครับ โด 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 เล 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 มี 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 ฟา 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 ซอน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  ลา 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 ที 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 โด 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 เห็นไหมครับนะ นะตอนแรกคุณจะออกโดเสียงต่ำนะครับพอเสียง คุณออกโดเสียงนี้นะครับโด พอสุดท้ายเสียงที่แปดคุณจะออกโดเสียงนี้ โด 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 นะครับโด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 นะครับเสียงสูงขึ้นไปนะครับ อ้าวโอเคนะต่อไปนักเรียนไปฝึกมานะครับ การบ้านนะครับการบ้านของครูชาญชัย ให้นักเรียนอัดวิดีโอการบันทึก ขออภัยครับวิดีโอการปฏิบัติตามสัญลักษณ์มือนี่ไงครับอย่างละสี่ครั้งนะครับนั่นก็ออกเสียงโด โด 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 เร เรนะแบบนี้นะครับไปเลยนะครับอัดแล้วก็ส่งมาให้ครูนะครับออกเสียงให้ถูกด้วยนะครับตามที่ครูบอกนะครับ ขั้นตอนการส่งนะครับนะให้นักเรียน อัดเสร็จแล้วนะครับนะให้ส่งไปที่ไลน์คุณครูประจำชั้นนะครับหลังจากนั้นให้ส่งมาที่ไลน์ครูประจำชั้นนะครับช่วยแชร์มาที่ไลน์ครูชาญชัยด้วยนะครับเพื่อตรวจสอบว่านักเรียนทำได้หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเวลาเรามีน้อยนะครับขอให้ความสุขในการเรียนนะครับนะแล้วมาพบกับคุณครูชาญชัยอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ถัดๆไปข้างหน้านะครับกับคลิปวิดีโอการสอนดนตรีในรายวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูทุกท่านนะครับนะขอบคุณครูประจำชั้นขอบคุณผู้ปกครองนะครับ และขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยที่ตั้งใจฝึกนะส่งให้ครูดูด้วยนะครับสวัสดีครับ